เวลาที่เขานึกถึงคุณเขานึกถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แปดดาบ พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็หกเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา อาจจะเป็นคนโสดนะคะ โสดไม่มีพันธะ โสดยังไม่ได้ผูกมัดกับใครนะคะ แต่ก็น่าจะเป็นคนโสดที่เคยผ่านการมีความรัก การอกหัก มีคนที่อยู่ในใจก็ได้นะคะ โสดคิดถึงใคร โสดอยากให้อภัยใครอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ ยังคงคิดถึงเขานะคะ แม้จะมีคนเข้ามาชอบนะคะ มีคนเข้ามาแวะเวียนมาจีบคุณ แต่พลังงานของคุณลึกๆภายในใจคุณยังคงแอบรอคอยคนที่อยู่ในใจ คนที่คุณอยากให้อภัยเขา คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง รักมั่นคง มีความอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน เป็นสายโรแมนติกมากๆนะคะ หากว่ารักใครแล้วก็คือรักด้วยหัวใจพร้อมให้อภัย พร้อมปกป้อง พร้อมดูแล พร้อมอยู่เคียงข้าง แต่ว่าพลังงานตอนนี้คนที่อยู่ในใจเหมือนกับมีปัญหามีประเด็นกันอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้หรือเปล่านะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขาจะเป็นใคร เก้าเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หกไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ ควีนถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็คิงถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา ก็อาจจะเป็นคนโสดเหมือนกัน โสดมีคนในใจ โสดคิดถึงใคร คนที่เขานึกถึงเป็นคนที่เขาเคยรู้จักแล้วนะคะ เคยต่อสู้ เคยฝ่าฟันด้วยกันมา เคยดูแล เคยปกป้อง เคยรักกันมาก่อนนะคะ พลังงานของคนคนนี้หากว่าเขารักใครเขาก็รักด้วยหัวใจเหมือนกัน เป็นสายโรแมนติกอ่อนหวานอ่อนโยนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มีหัวใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงคนหนึ่งเลยนะคะ เรามาดูกันว่าเวลาที่เขาคนนี้คิดถึงคุณเขาจะนึกถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ การต่อสู้ฝ่าฟันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมานะคะ ปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอความไม่เข้าใจกันเรื่องราวที่ทะเลาะกันนะคะ หากว่าตอนนี้คุณกับเขาต่างคนต่างเป็นอิสระ เขายังคงวนเวียนนึกถึงเรื่องราวที่คุณกับเขาทะเลาะกันอยู่นะคะ สาเหตุต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นแบบนี้นะคะ สองดาบการปิดกั้นการไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะ การบล็อกการการหยุดการติดต่อสื่อสารจากกันนะคะ การรอคอยความห่างไกลหัวใจของคุณความรู้สึกของคุณที่คุณรู้สึกอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณยังคงรอเขาไหม คุณยังอยากให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า กลับไปเป็นเหมือนเดิมบ้างไหมนั่นเองนะคะ ความหนักแน่นความมั่นคงในหัวใจของคุณ ความเด็ดเดี่ยว การรักใครรักจริง แล้วก็ความหึงความหวงที่คุณเป็นอยู่นะคะ คนคนนี้นะคะ พลังงานของคุณกับเขาเหมือนเป็นคนที่เคยคบเคยคุยแล้วก็มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ มีการเงียบๆจากกันไปต่างคนต่างอยู่ เลิกลาจากกันไปแล้ว แต่ก็เป็นพลังงานของคู่ที่ตัดใจจากกันไม่ขาด เลิกก็เหมือนไม่เลิก ไม่เลิกก็เหมือนเลิกนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว แต่ว่ายังคงมีสายใยยังคงมีความผูกพัน ยังคงมีหัวใจที่ยังคงเชื่อมถึงกันอยู่ หากคุณอยากรู้ว่าเวลาที่เขาคิดถึงคุณนั้นเขานึกถึงเรื่องอะไร เขานึกถึงเรื่องราวที่คุณเคยฝ่าฟันร่วมกันมาเรียนรู้กันมาสิ่งต่างๆที่เคยใช้ร่วมกัน สิ่งที่ทำให้คุณกับเขาไม่เข้าใจกันปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น จนกลายเป็นไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะ หยุดพูดหยุดคุยกันไปแล้วก็หัวใจของคุณความรู้สึกของคุณที่คุณรู้สึกกับเขาในตอนนี้นั่นเองนะคะ เวลาที่เขานึกถึงคุณเขานึกถึงคุณทุกเรื่องราวทั้งที่ผ่านมาทั้งสาเหตุของปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์จบไปแล้วก็ความรู้สึกของคุณที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ความรู้สึกที่คุณรู้สึกกับเขาในตอนนี้นะคะ